เอาล่ะจังว่าโลกไว้โลกโลกกิ่งทำหมุนทำมานุ่นเป็นกฎหมายขยายออกเป็นวรรคมีหกหลักการตั้งเสรีภาพลาเลียง แล้วว่าเสียงเอเสียงเสียงสานันบรรลัยป่าซาสนเศร้าไทยกานิยมสมพร ราษฎรชาวไทยให้มีใจสามัคคีฮักกันไว้ เด้อน้องพี่ชาวไทย เอ้ย เอ้ยคิดหอดเนี่ยไปน้องกีน้องหงเนาะน้องสองห้องก็คือกันละว่า เป็นภูมิเป็นพ่วงค่ะ เอาคอยโอ้ไปก่อน โอ้ ละน้อ อารวันเอ้ยกษัตริย์ตัว ข้าสะอ่อนแต่พวกมาไล่หลายอ่ะ
จะเป็นมูเจ้าจะมาลำพีบาคู่กันครับเนาะ
มันยังถือกันเตา เอาล่ะนี่ละเด้อไม่ใช่เขาเอิญมาบายุรีหน่อยบานอยู่บ่ละเบือลูกเขาบ่ลาเลือเวลาสาคันแกก็เจอจำเบาไว้สามลาคนกับบ่น้อยบ่ใหญ่รูปร่างสังขารเลี้ยนลำบ่ทันนั่นสิบปีสี่สิบบ้านของนั่งละก็อยู่ในขีดอำเภอบ่ระเบือสารคามนะก็คือจังหวัดจำเนเดี๋ยวนี้อยู่กับแม่ละผู้อุปถัมภ์ส่วนผู้แม่ละก็เป็นหมอลำพอก็เป็นหมอลำนำกันละ ผู้เป็นพ่อเรานี่เพิ่นนี่บ่อยู่ดับสิ้นไว้ชนจากไปบ่ทันโดนสิบปีกว่ากลัวซื้อเสียงเพิ่นละก็ใกล้ดังทั่วละตัวทินดินไทยได้รับรู้ละสมัยจนนับบอกกูสำนักก็ยังอยู่ธุรกิจบาลาตั้งไอไปห่อไปถึงจำเอาไว้เน่มาอยู่นี่เด้อแม่จำไว้ให้ดีนี่ละพระเสือไก่ติกะบันไล่ในพอดีหอดโกก็ดีหอดนอเสือแนวแถวปัดดีไปคนละอันต่างคนละทางว่าสมพ่อตากะจังตาพ่อดังกะจะดังเอาเจ้ามาฟังมากยังให้บอกมากลำในเลือสิมากลำนอสุมาตคำพี่ละกันอาชาลีพามถึงพามจองมากลำสันลำลองละพระเวสสันดรจบหอโทสาฟันจารุกนกขาบเรื่องละพญาเขกกะสู่ต่อแล้วแต่นิทานปีนิทานแกนิทานละกอนิทานละกอหมทานละกอมเกษนาสอนนองสอนนอสิหามายาละมะโนลาสีโตละตามบนว่าเตเจ้าลำก้อนเท่ากำกาดำตักละกะเตนโมคำดังเท่าพี่น้อยลำจนมุนอ้อยใจกะเผือกกาเขานิทานไทยนิทานเล่าเก่าจัดสิบจัดผู้เฒ่าสีถาดหรือเฒ่าเต็มไม่แต่ข้าซ้ำดีทำยังบ่อยู่อาไม่อยู่นี่กะอยู่นี่กะอยู่ตะกะเกสงสารพวกหมอลำกะสิเปเนทานย่อมาให้ย่อกะย่อมาโอปัดมาหากันแล้วก็มาเล่าเบาใส่กะมาเล่าเบาใส่กัน เสียงยังเถ่าฟังซอยกัน
เสียงพัดลม
พัดลมจะได้มาจากจากมาคือเสียงฝนแท้ เอ้า เออไล่ได้อยู่เนาะ ทางนี้ฝนตกบักแห้งฮะเนี่ย เอ้าบ้านอยู่นอนบ่ได้บอกหลายดอกเนาะเท่าเขาอกเข้าใจกันดีเสียงพัดลมคือเจ้าว่าละหูคอยแว่ซื่อๆดอกมายุรีดาวกระจายพนาคุณพ่อคุณแม่บ่ต้องบอกดอกบ้านอยู่นอนกระไดหูจักกันดีแล้วอายุอนัมบอกไปแล้วเมื่อวานนี่ เออ สมบูรณ์ห้าสิบสามมายุรี สามสิบห้า โอ้ลืมข้าวเถ่าทั่วที่เจ้าสามสิบห้าเออคอยยี่สิบห้า <laughs> เอา อายุเป็นเพียงตัวเลขดอกเขาเขาโอ้เข้าใจกันดีคอยกับเจ้าเมื่อนี้มาลองมาล่ำเออเมื่อนี้แต่ว่าคอยกับเจ้านี่ล่ำใส่กันนี่ เล่นถือกันดีดีเด้ เออเจ้าบ่เคยเอิ้นข่อยว่าใหญ่จักเทียเจ้ามิตรว่าน้องว่าจะน้องน้องว่าจะมันดีกักแน่แต่เจ้าสามสิบห้าข่อยสามสิบเจ็ด <laughs> เขาโอ้เข้าใจกันดีเนาะเออเพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องบอกยากดอกความสูงก็บ่ต้องบอกยากของไผเนาะบ้านนี้ ของไผอ่ะ ผู้ใดพ่อก็เป็นของผู้นั้นตัวบอกหมอแค่มันคือว่าพ่อเอาเนี่ยล่ะ
บ่ได้ได้เคลียร์กันก่อนเด้
ของไผใหญ่
มันหลุดออกจากพวกไหน มาเคลียร์กันเดี๋ยวนี้
<laughs> ตายเพราะมันหลายหลายล่ะ
เดี๋ยว คือว่ามีหมองหลุดวะ
เดี๋ยวอย่าเป้าแขน
อ่ะมันคือว่ามีหมองหลุดคือเขาวะ
เดี๋ยว แขนแขนข่อยมีหม่องหลุดบ่ โอ้ยแขนนี่ล่ะของข่อยหลุด เอาครบอยู่บ่
นี่เด้ ของคุณแม่ทองใจมันหลุดมันหลุด
โอตีตีของแม่ท่องจันตีมันหลุดตีเต่าของเจ้าบ่หลุดดอก
ปัดพวกนี้จะคือเห็ดเนี่ยดีแต่
เอาเดี๋ยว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 พวกนี้ของไผ่นี่
ทำไมท้องจันทร์นั่นล่ะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวคือมีใบนี่หอยไทย
โอ้ย มันเน่ามันเน่าไปนี่
เน่าจังไดมันคือเป็นสีเฮิมเฮิมแต่ซื้อของไผ่นี่คือ
กันยังว่ามันเน่ามันเน่า
เออของไผ่นอ
เขาแม่ท้องจันทร์นี่ละ
แม่ต้องจันตีเออแม่จันกับแม่จันอะบ้านอยู่นอนบอกบอกไปเพราะเป็นสังเกตซ้ำนี่บัดนี้การลองการล่ำบัดเนี่ยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างดอกพี่น้องผู้ละคนอยากฟังลองฟังล่ำล่ำเสแค่ในแน่คิดฮอดดันนาหานาเวทีผู้ละคนก็บอกว่าอย่าลืมเด้อศาสนาหักอายเด้อปะนาวา อะเพราะฉะนั้นแล้วการลองการล่ำมื่อนี้มีหลายลักษณะเพิ่นก็จังได้ว่าเอาเจ้าเอาในการล่ำทุกทาเอาเจ้าเอากันนำมาทุกทาเสานั่งน้องละกะบ่ได้ว่าคันสู้เสมออยากให้เออกี่เด้อคันมาคือไก่เอาเจ้าผู้รำสิงลำแข็งนี่ว่าสุกันโสแต่งบทบาทบาทคนมีแนวไหนแนวแค่กะลงลูโจดพ่อสู้ก้อนสู้เป็นหมอหากินเลี้ยงปากแย่งติบปะนะ สู้คนสู้เป็นหมอหากินเลี้ยงปากสู้คือถูกได้ละแม่นนานหากะแล้วเทบุญกรรมมาตสินละตะทำไปดีไปสัวเพลสนันดีความมาแข่งสนามล้วนแต่โตงามงามมีเสียงมีซื้อเจอเจ้าเจอจำหน้าจำตาบ่ได้ผิดได้กาบทก่อละบอนเกเปละบาผู้ด้านเพเมนโบคนโมละกะมือรีโนติดกันอย่างไง เจ้าเป็นละไพก็สิเป็นละพญาเจ้าเป็นพระราชาปกป้องฝูงลาดมายุลีสิเป็นอปาศาสตร์เจ้าจนละสะเบยก็แม่เจ้าเป็นเคยคอยเป็นละแม่เท่าเจ้าเป็นเราละโปกปกนาจะเป็นสัตว์สักเสือสั่งสร้างเถื่อนอาศัยอยู่ในเขื่อนป่าใบในโดดเจ้าเป็นก่อนง่ายกว่าขี่หาดเจ้าเป็นบาสิเป็นก็ละปัวผู้เจ้าเป็นงัวเทียมเขียละเทียมขี่สาวนางน้องก็สิเป็นละผู้ขี่ขาไปลำไปขันงัวยางบ่ไว้เสปักทักได้หัวห้องอากอาก อากอาก อากอาขี้สะขี้ไส้กะกะเจ้าจนตายและเขียวเกและเบลกำสาวนางนองหันเจ้าอยู่ชันแต่ไปใช้อยู่ชันบุญน้ำหลักกระเดียงกาตกกะเทนงโลดลาดขี่กาเถอะน้ำมากตึกเจ้าหดดังอาจจะเป็นขุนกังคอยเป็นขุนขอบเที่ยวทาลาบทารอบจอเจ้าย่ำเพอจะไปไหนอำเภอคอยเป็นแล้วก็ละสั่งสาวนางนองก็สิเป็นละผู้นางปกเขาเจ้าสารเจ้าเป็นละพ้นทหารคอยเป็นตำรวจขันเจ้าเป็นผู้หมวดคอยเป็นผู้กองจะเป็นนายรองคอยเป็นละนายใหญ่เจ้าเป็นละไพ่ก็สิเป็นละปญาเจ้าเป็นหมากระนังลำกะเสียงบัตเจ้าของเพียงผ้าเที่ยวเดินตรงจักรยาขี่กุกหาเล่นหาเต่าอีคันหอลอีคันเฮามาสติกบากเสียมเห็นเจ้าของแล้วแต่กระจัดกาละใบทาผ้าเข่าดงเข่าป่าหูทินจอนป้อนผ้าเข่าไปในดอนกะหามีแนวใดถ้าเจ้าเป็นไหมสิเป็นขวัญปั้นบ่ได้อาจะจะประดำเลยชักอย่างเช้านานแล้วอันนาไปดังลีสละเบงสนลีไซมาอยู่รีก็สิเป็นนากมายามซ้อมกินปลานากดำมายามซ้อมกินปลาละไปหากลมกะกะลัสอยู่ในนาพยายามกินกุ้งกะใส่มันมุนกันแม่นเจ้าเป็นปูนมาอยู่ลีก็สิเป็นขี้เม็นบางสิ้นเนละลายอันเป็นขอปอบกายกะจีขี้ก็ซับเป็นในท่านบางคาบกี่ข้อก่อใส่จะเป็นอาชาในมาผ้าเกเหินขี้คานนานาอันนาสิตีดวนไทยหัวใหญ่ยังไปเหินขี้หลังแล้วได้จับจองบางเหียนเจ้าเป็นเดือนดาวใส่สองเงาเทิงป่าไปลาหูเก่ากะในบางกลางเดือนมอไว้ใส่ซองเหลี่ยมมาเทียมเจ้าอยู่บ่เศร้าเจ้าเป็นผีปอบเป่าสี่เป็นผู้ซ้ำหาเป็นหมอตำรักษาป่าป่ามามันได้มีโคเบสสิมาปะละปันหุ่นก็จะเป็นก้นบาปสิเป็นก้นหมูเสน้ำถูกยำอย่าปะปาเจ้าหางเหินยาวหลายาว คุณโนดบอกว่าหายใจท่านบอคนฟังใจสิขาดเอามาแห้งขึ้นแห้งขึ้นแค่บัน เมื่อไรยินเสียงแค่ในยินแต่เสียงฝน พี่เวขอบพระคุณนะคะพวงมาลัยมาแล้วเด้อพี่เวเด้อขอบพระคุณนะคะร่ำรวยร่ำรวยเด้อบอกน้องไส้ให้แล้วนะจ๊ะครับ พวกไงกะสร้างถอคอยได้แบ่งแปดคนผุดอยู่ในเนี่ย ฮะ พี่เวอยู่ฮ่องกงจ้า ให้บัตรฟรีพร้อมให้พวงมาลัยออนไลน์พร้อมให้กำลังใจนักดนตรีพร้อม ขอบคุณค่ะทุกทุกท่านนะคะ มาแห้งขึ้นแห้งขึ้นแต่ไม่เอาเฝ้าไปละ อ้าว เอาละฮะนี่ละพูดเด็กมาแล้วกันลำกะเสเลงเด็กมาแล้วกันลำกะเสเลงขันละบะเก่งละบะกามาลำลำบอดีอยากไก่ชาวบ้านปฏิพาทอ้อยไฟดสกาแข่งสินสะเดกะแม่นโบให้ปะสกาแข่งคนซื้อเสียงนั้นซื้อเสียงฝนละกระดังจนจนฝนฝนฝนละกระดังจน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  เอาฝนมาพอดี
รถข่อยว่ามันไปน้ำน้ำละติ
โอ้ยเออเบิ่งเอาเด้อผู้พ้นละครับเด้อเอาละฮะนี่ซื้อเสียงนั้นซื้อเสียงนั้นละกระดังจนจนละดังจนจนสุดเจนสารคามจนเด้อเมียน ให้มันว่ามันไปน้ำฝนเหรอตัวคอยว่า ซื้อเสียงนั้นละกระดังจนจนละทันจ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 นเถิดสารคาม มันไปน้ำฝนละละเท่า สร้างหัวมันเถาะ อาล่ะนี่แล้วก็เปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบแล้วมาคือพี่และน้องพี่และน้องมารำแข่งเสียงดีพี่และน้องมารำแข่งเสียงดีนะกับพี่ตั้งแล้วมานำปานตีของคนในคนละมักแนวไหนมักแบบกะกะเรอแม่นซอกหน้าลับกว่าลาไปยามลำเด้อแม่แบบน้ำล้นตอนล้นตอละตอละตามไตตามหรือสิมักเด้อแม่นแบบน้ำมักแบบน้ำมาตุนลีซีไหลมักแบบน้ำมาตุนลีซีไหลมาในก้อนฟังสั่งอากายังได้มักลำไม่เลยสิมักลำสามักลำไม่เลยสิมักลำสามาอยู่รีลำมาเต้นโหนจนยายลำมาเต้นโหนจนยายมาไรละก็ได้ลำสั่งทางดังมาแต่หมอได้ละแม่นลำยังหมอลำยังมาแค่ละเป้าลายเซหมอลำยังมาแค่ละเป้าลายเซสะบันนองพันนก็แบบเดินดีได้คนได้คนมาได้ไหลลำมาได้ลำลำแต่ก็ไม่ก่อนเจ้าเลงาลำได้ละไม่ก่อนละเจ้าเลงาลำได้ไม่ก่อนละเจ้าเลบ่ลำเล่งขึ้นนะบ่แค่เล่งขึ้นนะดนตรีเล่งขึ้นนะเฮินนะพระปานมาแข่งขัน เอาจังหวะแค้นเด้อล่ะอ่าเฮ้ย โอ้ยขอยกระท่องตื่นเสียงฝนพี่น้องน้องสองห้องเมียบ่ได้นอนอยู่นี่เลยเด้อจ้าเด้อ กลับบ้านบ่ได้ก็หาหมองนอนอยู่น้ำกันนี่ละ เออเป้าไปละ พ่วงใดมันหลุดพ่วงใดมันขาดก็เก็บไปหัวหน้าดีๆเด้ออย่าลอยเด้อละ เสียงคือใหญ่ขึ้นพะนะแค้นมันก็ใหญ่เนาะโอบเนาะเออคนก็ใหญ่ขึ้นคือกัน มาเด้อจวดจวดจวด จวดใส่เสียงฝน ผู้ใดอยู่ทางนั้นนั่นถอดปลั๊กโทรศัพท์ให้ในเด้อจ้าชาร์จโทรศัพท์ไว้
จวดจวดเนี่ยมันเป็นเสียงเครื่องเสียงเฮาที่จวดจวด
<laughs> คืออยู่ละ อาละฮะนี่สวัสดีกับแม่นพี่น้องผัวพี่น้องป่ายาลงตาพวกพี่น้องป่ายาลงตาผู้นั้นเดินเดินเดิ เดิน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 ที่มาฟังแล้วมาทำสูงลุงป้ามึงแยกให้ออกเด้อมายุรีเด้อทั้งเสียงฝนเสียงดนตรีบัดเนี่ย ผู้นั้นเดือที่มาฟังลำพังลำมาทำสูงลงป่าสู่มีน้อจะได้มาเห็นหน้าพระลาซาตากะเสเดมาหวมบุญทอมหัวกะเป็นจังพอจังพอเห็นหน้าโคกันไม่ครบบักนายาทุกสันทุกโลกสลักให้อยู่สบายสุขเป็นจังใดเอขันสัทธาอันสัตตบะเมโลกาตัวอาตกปะสบายดีถั่วตับสันทำหัวหัวปีดีปออาหัวหัวปีดีปอปอแม่พี่น้องสบายบ่พอรุ่งพวกพ่อหากะเป็นพ่อใหม่พ่อพ่อแม่ไปเมียมาเรียงตาปั่นได้เด่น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 นอศิลปผู้พองมาสอดกินนั่งรถเดินเป็นห้างไม้ห้างไม้ขั้วไตถิ่มคอยโอสะเลียงลงได้สบายบ่ยุนดีในทินนี่เสมีครูหรือยังอะไรทินนี่เสมีครูหรือยังนั่งเด้อแม่ไปแถวเลียงลายเลียงลายใส่กระบงทุ่งเถ่าก็จะได้คนเจ้าสบายดีคนตัวยางปั่นได้นอจะยังรับสู่รับสู่มาเกณฑ์เลี้ยงหมูปูหรือเด้อพี่ใส่บัวแต่ยงว่าแต่ยงกลมสุขหัวอกบ่ทะละโตกะแม่นลงใจแม่นลงใจยังได้ยศไปก็มาไปทางหน้าหาไปละแบบไม่อาอ้างหน้าหาไปละแบบไม่แล้วจะจังสันบ่ลองเบาว่าดูอีกกับท่านเด้อเป็นผู้รู้ผู้ผู้รู้มีเกียรติสดินาท่านอาจารย์ก็เป็นคนครัวคนคาราโบคนในพ่อพ่อผมความตั้งทำงานมันเกลเอินเดินยังน้าแม่นเลื่อนขึ้นแล้วก็ตะเบขึ้นเหมือนลังอีกกับหนุ่มเด้อเป็นพวกพระพวกพวกพระเป็นสุดทั้งหลายยังสบายดีต่อจะบาปชนหนีล้นวงคนเท่าจะรากันเท่าแก่โอ้จะจะรากันเท่าแก่เป็นช่างใดเอขันคุณพ่อเป็นช่างใดเอขันคนแม่ขันคนแม่กันละไม่เลี้ยงหมดแล้วบาละนอเตอว่าจะได้เอกกับเด็กกระเด้อแม่นน้อยนั่นเด็กน้อยนั่นก็บ่ใหญ่หน้าโคตรวดเด้อเมียสะเดนในอีเอเอละโมโยไดนะสมัยซาเสือไม่เบียไปยัวเอกกับท่าเด้อแม่นคนหนูมัดคนหนูมัดตะยมสีหาสีหาโลป่าอยู่สบายนั่งนั่งแล้วกันเป็นละไส้ลายไส้ลายหัตถเป็นตาบานเดินหางานได้ละแม่นหางานหางานจากกระเด็นหาสู่ก็โดพังเขาหาโดบาละแกนอาลอะโนบาละเรอแม่นพำพร้อมพาพร้อมจำไปสู่คนจำฉันไว้ผู้สื่อมายุรีจำฉันไว้ผู้สื่อมายุรีแล้วบริบันได้กระเตบ่ฟังได้เอาไปนางหน้าสารคามเชิญเวบทางหน้าบรบือเชิญเวทางหน้าบรบือเชิญเวบไปป่าเลยแหละก็ไปเมไปเวชาน สารคามเป็นจะได้นำบ่ต้องตีเทา ตอนนี้มันจิมีบ่ไปหอนย่างสีสุราษฎร์บ่บรบืนฮะคือหลายแต่นำ
คอยมาใส่ฝนก็ตกหันละ
ปัจจุบันเจ้าของเป็นจะไหน
บ่ตก
แต่เดี๋ยวมันแพ้พอเลี้ยง จ้า เอา ฟ้าฝนรู้สึกว่าสีแห้งขึ้นเนาะคุณเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคอยเอาคนละก่อนครับเจ้า เศร้าสองเล่งสองอาจารย์ขออนุญาตตัดกลับไปกันละกันเนาะแม่เนาะขอบพระคุณคุณแม่อนุสรณ์พิมพานะจ๊ะ มายุรีหนึ่งผลงานเพลงแล้วก็คุณสมบูรณ์อีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ หลังจากนั้นต้องขออนุญาตปิดการ Live สดไว้ก่อนนะคะเพราะว่าฝ่าฝนแห้งเนาะแม่เนาะต้องกราบขอบคุณกับคุณทุกทุกท่าน ได้เพลงเดียวติดค่ะ ก็ให้เจ้าซับยังสัตว์
ได้พูละเพลงตี
พูละเพลงคือเพลงเดียว เศร้าสองแรงสองเอามาเกิดว่าเจ้าไหนเถ่า ว่ากะคาด โอ้ยเดชายเดชายแต่งงานแล้วสะตองแรงสาวเสบ่ได้ยุ่มบ่แต่งงานแล้วสะตองแรงสาวเสพ่อได้อยู่บ่ใช่ได้นอรับปากว่าได้ว่าได้บ่ขอร้องแต่งงานบ่ต้องญาติเรื่องเงินเด้อใช่บ่ต้องญาติเรื่องเงินเด้อใช่ขอสะสองแรงสามปล่อยใช่หอมเค็มแน่แม่เจ้าบ่ใช่งามบ้านเพิ่นละแน่แม่เจ้าบ่ใช่งามบ้านเพิ่นละบังเอิญได้พอสายตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดสามารถเป็นตาแพงอย่าเป็นแน่นได้อายใจจังน้องอย่าเป็นแฟนกอดกายใจนางย่ออย่าเป็นแฟนกอดกายขันมุนลาได้เป็นคู่เจ้าคู่เจ้าสิหอมแก้มสู่คืนเตือนมาเศร้าให้เป่าลูกมาหอมเตือนมาเศร้าให้เป่าลูกมาหอมมาแต่งานย้ำได้ให้เป่าหอมเด้อเจ้า ได้ยินหลายคนบอกว่าได้ยินหลายคนบอกว่าเบิกออกอยู่นะมาแก้มน้องมาดีแก้มน้องเขาเดินแก้มไปดีแก้มน้องเขาเดินแก้มไปดีแก้มแบบนี้มันเงินมันคำแก้มแบบนี้มันเงินมันคำเมียงามต้องหาเงินเก่งเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มเปียเป็นไงห้องเอาเอางานหนักให้อ้ายสู้บ่เศร้างานหนักให้อ้ายสู้บ่เศร้าแกเด่นนักให้อ้ายสู้บ่ถอยน้องคอยใจมาหอมแก้มน้องคอยใจมาหอมแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจสั่นแก้มมาใส่ผัวไปหาเงินเขาจะเงินแกมาเงินคือว่าเอาจะเงินแกมาเงินคือว่าใจรอถ่ายมาโคนห้องแต่งงานแต่งงานแล้วหับได้บ่ตาบานแต่งงานแล้วหับได้บ่ตาบานขอสะสงและสับจะหับไปอยู่บ่อายเจ้าหับไว้ อยู่บ่ บ่ได้อีกจากเพลงตินะจ๊ะ
ไอ้โรด ให้น้องขอรอเอาเงินหนึ่งจากเพลงนะเปียก พี่เจี๊ยบบอกว่า ชาติหนาฮักไอเดอร์บ่อดละเด้อพี่เจี๊ยบเด้อจำเลขที่บัญชีใดอยู่เนาะเอี่ยเนาะ บ่ลองจะไปใช้ก็กดเนี่ยมาเหรอ